สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูยำจิ้นไก่หรือว่ายำไก่บ้านน้ำพริกลาบแบบทางเหนือครับสูตรนี้เนื้อไก่บ้านมีความเหนียวนุ่มนะครับส่วนน้ำแกงก็มีความหอมกลมกล่อมด้วยน้ำพริกลาบของ Daddy นั่นเองนะครับรับรองว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่ต้มไก่ใส่น้ำพริกลาบแล้วก็คลุกใส่เครื่องไปอีกนิดหน่อยเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่สุดยอดไปเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นแรกเรามาต้มไก่กันก่อนนะครับ Daddy ใช้น้ำเปล่าประมาณ2ลิตรไปตั้งให้เดือดนะครับจากนั้นเราก็ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่เครื่องต้มไก่ลงไปนะครับก็จะมีตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะครับเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันครับจากนั้นเราก็นำไก่บ้านมาใส่ลงไปต้มให้สุกเลยครับวันนี้ Daddy ใช้เป็นไก่บ้านสาวนะครับเนื้อก็จะเหนียวนุ่มพอดีแล้วก็ต้มไม่นานด้วยนะครับเราต้มไปสักพักนึงไก่บ้านของเราก็สุกแล้วนะครับเพื่อนๆลองใช้มีดจิ้มดูก็ได้นะครับถ้าจิ้มแล้วทะลุง่ายๆก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับเสร็จแล้วเราก็ยกไก่บ้านนี้ออกมาพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะนำมาฉีกเป็นชิ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกก็จะเป็นน้ำซุปจากที่เราต้มไก่เมื่อสักครู่นี้นะครับต่อไปก็เป็นไก่บ้านต้ม1ตัวน้ำหนักประมาณ1กิโลกรัมครับ ต่อไปเราปรุงรสด้วยน้ำพริกลาบนะครับตัวนี้เป็นน้ำพริกลาบของ Daddy เองนะครับนอกจากจะทำลาบอร่อยแล้วเราก็ยังสามารถนำมาทำเป็นเมนูอาหารทางเหนือได้อีกหลายเมนูเลยนะครับวันนี้เราจะใส่น้ำพริกลาบประมาณ3ช้อนโต๊ะครับต่อไปเป็นน้ำปลา2ช้อนโต๊ะหอมแดงซอย4ช้อนโต๊ะแล้วก็ผักไผ่ใบสะระแหน่ประมาณ1ถ้วยครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำไก่บ้านที่เราพักไว้จนเย็นแล้วเนี่ยมาฉีกเป็นชิ้นนะครับใครจะใส่กระดูกลงไปด้วยก็ได้หรือว่าจะใส่แต่เนื้อไก่อย่างเดียวก็ได้นะครับอันนี้ Daddy ใส่กระดูกลงไปด้วยเลยนะครับเวลาเราทานเราก็จะได้แทะกระดูกไปด้วยนะครับก็ได้ความอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับ นี่นะครับเราฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับเวลาเราใช้ไก่บ้านเนี่ยเราใช้เป็นไก่บ้านสาวนะครับเนื้อก็จะเหนียวนุ่มพอดีแล้วก็ต้มไม่นานด้วยนะครับ พอเราฉีกไก่เป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำน้ำซุปที่เราต้มไก่เนี่ยมาใส่ลงไปเลยนะครับ Daddy จะใส่กะว่าให้พอท่วมไก่นะครับไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะครับ เราต้องการให้มันมีน้ำแค่คลุกคลิกก็พอแล้วนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำพริกลาบลงไปนะครับวันนี้ Daddy ใช้น้ำพริกลาบของ Daddy เองนะครับตัวน้ำพริกลาบเนี่ยจะมีความเข้มข้นกลมกล่อมแล้วก็มีหอมเครื่องลาบด้วยนะครับนอกจากจะทำลาบอร่อยแล้วเราก็ยังสามารถนำมาทำเมนูอาหารเหนือได้อีกหลายเมนูเลยนะครับ Daddy จะใส่ลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ปรุงน้ำปลาเพิ่มลงไปอีกแค่2ช้อนโต๊ะเท่านั้นเองนะครับเสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันจนน้ำพริกลาบละลายนะครับจากนั้นเราก็ใส่หอมแดงซอยลงไปแล้วก็ใบ ผักไผ่สะระแหน่ลงไปนะครับแล้วก็คลุกเคล้าอีกสักเล็กน้อยเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆก็สามารถชิมรสชาติตามชอบได้เลยนะครับตัวยำจิ้นไก่ทางเหนือเนี่ยจะออกรสชาติเค็มๆเผ็ดๆนะครับแล้วก็มีความหอมของน้ำพริกลาบแล้วก็ใบผักไผ่สะระแหน่นะครับอันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับเราก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูยำจิ้นไก่หรือว่ายำไก่บ้านน้ำพริกลาบแบบทางเหนือครับเมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่เรามีตัวช่วยดีๆอย่างน้ำพริกลาบของ Daddy นะครับเราแค่ต้มไก่แล้วก็มาคลุกเคล้ากับน้ำพริกลาบปรุงรสอีกนิดหน่อยก็ได้เมนูยำจิ้นไก่มาทานแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจน้ำพริกลาบของ Daddy นะครับเพื่อนๆสามารถสั่งตามลิงก์ที่ Daddy ฝากไว้ให้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือเข้าไปสั่งในเพจ Daddy Cooking ก็ได้นะครับนอกจากจะมีน้ำพริกลาบแล้วนะครับเราก็ยังมีพริกแกงอร่อยๆให้เพื่อนๆเลือกซื้อได้อีกหลายอย่างเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ